พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่เคารพเพื่อนๆสื่อมวลชน กันนะครับสำหรับวันนี้เป็นการแถลงร่วมระหว่างพรรคก้าวไกลกับพรรค เพื่อไทยนะครับในเรื่องการหา ข้อตกลงร่วมกันนะครับในการโหวตประธานสภา นายวันมูฮัมหมัดนอมทาเป็นประธานสภาผู้แทนราษฎร